สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่เรื่องเล่า วัดใหญ่ชัยมงคล รัตนสถานแห่งอยุธยา วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่ยุคเริ่มต้นของอาณาจักรอยุธยาอันรุ่งเรือง เพื่อทำความรู้จักกับหนึ่งในวัดที่สำคัญ และมีความเป็นมาที่ยาวนานที่สุด นั่นคือ วัดใหญ่ชัยมงคล การก่อสร้างวัดแห่งนี้เริ่มขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือที่เราคุ้นเคยกันในพระนาม พระเจ้าอู่ทอง ประถมกษัตริย์ผู้ทรงสถาปนาอาณาจักรอยุธยาขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย พระองค์ทรงโปรดให้สร้างวัดป่าแก้ว ขึ้นในบริเวณที่เชื่อกันว่าเป็นที่ประทับของพระมหาเถรที่มาจากลังกา และเป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ฝ่ายอรัญญวาสี ซึ่งเน้นการปฏิบัติวิปัสสนาธุระ วัดนี้จึงมีความสำคัญทางด้านศาสนาเป็นอย่างมากมาตั้งแต่แรกเริ่ม การก่อสร้างวัดป่าแก้ว สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาอันแรงกล้าของพระองค์ท่าน และความต้องการที่จะสร้างศูนย์กลางทางจิตวิญญาณให้กับราชอาณาจักรใหม่ สถานที่แห่งนี้เดิมเป็นที่อยู่อาศัยของพระสงฆ์สายป่า ซึ่งเน้นความสงบวิเวกและธุดงค์วัด หากท่านลองจินตนาการภาพในยุคนั้น คงจะเห็นผืนป่าอันสงบเงียบ มีกุฏิเล็กๆ กระจายอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ และมีพระสงฆ์เดินจงกรมอย่างสำรวม บรรยากาศเงียบสงบยามเช้าตรู่ มีคนไทยยุคนั้นกำลังสร้างวัด หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงสร้างวัดแห่งนี้ขึ้น ในชื่อวัดป่าแก้ว ที่นี่ก็ได้กลายเป็นศูนย์กลางการศึกษาทางพุทธศาสนาที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงศรีอยุธยา โดยเฉพาะฝ่ายอรัญญวาสี หรือพระสงฆ์สายปฏิบัติที่เน้นการวิปัสสนากรรมฐานในที่สงบ ในสมัยนั้นวัดป่าแก้วไม่ได้มีฐานะเป็นเพียงวัดประจำชุมชนนะครับ แต่มีฐานะเป็นพระอารามหลวงที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง สังเกตได้จากการที่เจ้าอาวาสของวัดป่าแก้ว จะได้รับสถาปนาให้ดำรงสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์ ซึ่งเป็นตำแหน่งสังฆราชาฝ่ายขวา เคียงคู่กับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ซึ่งเป็นสังฆราชาฝ่ายซ้าย ที่ดูแลพระสงฆ์ฝ่ายคามวาสี ความพิเศษของสำนักวัดป่าแก้ว คือความเชี่ยวชาญในด้านพระไตรปิฎกและการวิปัสสนาทำให้มีพระภิกษุสามเณรและเหล่าบรรดาขุนนางชั้นสูง รวมถึงประชาชนจำนวนมาก เข้ามาศึกษาหาความรู้และขัดเกลาจิตใจที่นี่ จนวัดป่าแก้วถูกขนานนามว่าเป็นสำนักเรียนที่เข้มแข็งที่สุด มีอิทธิพลต่อความเชื่อและจริยธรรมของชาวอยุธยาอย่างลึกซึ้ง นอกจากเรื่องของธรรมะแล้ว วัดป่าแก้วยังมีบทบาทสำคัญในพระราชพิธีทางราชการ และเหตุการณ์ทางการเมืองในสมัยนั้นด้วย เนื่องจากพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในวัดนี้ มักจะเป็นที่ปรึกษาและที่เคารพศรัทธาของพระมหากษัตริย์ในหลายรัชกาลทำให้วัดแห่งนี้เต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างที่ประณีตงดงาม ทั้งพระอุโบสถ วิหาร และเจดีย์ขนาดรองลงมาที่สร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามแรงศรัทธาของเหล่าเชื้อพระวงศ์ จินตนาการดูนะครับ ในช่วงเช้าเราจะเห็นพระสงฆ์จำนวนมาก ในจีวรสีเข้มเดินออกรับบิณฑบาตเป็นแถวยาวเหยียด ชาวบ้านในชุดผ้าแถบและผ้านุ่งแบบอยุธยา ต่างพากันมาตักบาตรด้วยความศรัทธา เสียงสวดมนต์ที่ดังก้องกังวานออกมาจากวิหารหลังใหญ่ ผสมผสานกับกลิ่นธูปหอมที่ลอยอับโอน นี่คือยุคทองแห่งศรัทธาของสำนักป่าแก้ว ก่อนที่ชื่อของวัดจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์สงครามใหญ่ในอนาคต เรื่องราวของวัดป่าแก้วไม่ได้มีเพียงแค่ความสงบทางธรรมเท่านั้นครับ แต่วัดแห่งนี้ยังเคยเข้าไปพัวพันกับนาฏกรรมทางการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์อยุธยา นั่นคือเหตุการณ์ในรัชสมัยของสมเด็จพระยอดฟ้าและท้าวศรีสุดาจันทร์ ย้อนกลับไปในช่วงพศ สองพันสี่สิบเก้า หลังจากที่พระมหาจักรพรรดิขณะนั้นยังเป็นพระเทียนราชา ทรงผนวดอยู่ที่วัดราชประดิษฐาน บ้านเมืองเกิดความระส่ำระสายจากการก้าวขึ้นสู่อำนาจของขุนวรงศาธิราช ซึ่งถูกมองว่าเป็นผู้แย่งชิงราชสมบัติ ในตอนนั้นเองครับ ที่วัดป่าแก้วได้กลายเป็นสถานที่ลับในการวางแผนกู้คืนพระราชบัลลังก์ กลุ่มขุนนางผู้ภักดีนำโดยขุนพิเรนทรเทพ ต่อมาคือสมเด็จพระมหาธรรมราชา ได้เดินทางมาทำพิธีเสี่ยงทาย และขอคำปรึกษาจากพระพนรัตน์หรือสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดป่าแก้วในขณะนั้น ตามพงศาวดาร กล่าวว่ามีการทำพิธีเสี่ยงเทียน เพื่อดูฤกษ์ยามและความสำเร็จในการกำจัดขุนวรงศาธิราช โดยใช้โบสถ์หรือวิหารของวัดป่าแก้วเป็นที่ประชุมลับ เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่า พระสงฆ์สายวัดป่าแก้วไม่ได้เพียงแต่สอนธรรมะเท่านั้น แต่ยังเป็นที่ปรึกษาทางจิตวิญญาณ และเป็นผู้กุมความลับของเหล่าขุนนางผู้ใหญ่ พระพนรัตน์ท่านได้ให้คำแนะนำและประทานขวัญกำลังใจแก่คณะกู้ชาติ จนนำไปสู่การวางแผนดักซุ่มโจมตีขุนวรงศาธิราช และท้าวศรีสุดาจันทร์ที่คลองสะบัว ความสำเร็จในครั้งนั้นทำให้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้ขึ้นครองราชย์และนับแต่นั้นมาวัดป่าแก้วก็ยิ่งได้รับความนับถืออย่างสูง ในฐานะวัดที่ส่งเสริมบุญญาบารมีของพระมหากษัตริย์ครับ สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่ที่พักสงฆ์แต่เป็นชัยภูมิแห่งมงคลที่ช่วยปกป้องบ้านเมืองในยามวิกฤตครับ เรามาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของวัดแห่งนี้ครับ ในปีพศ สองหนึ่งสามห้า เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดี ณ ทุ่งดอนเจดีย์ ครั้งนั้นพระองค์ทรงสร้างวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ ทรงได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด แต่กลับเป็นชัยชนะที่แฝงไปด้วยความกริ้วโขด เหตุเพราะในระหว่างการรบ ช้างทรงของพระนเรศวรและพระเอกาทศรสได้เตลิดเข้าไปท่ามกลางวงล้อมของข้าศึกเพียงสองพระองค์ โดยที่เหล่าแม่ทัพนายกองตามเสด็จไม่ทัน เมื่อเสด็จกลับคืนสู่พระนครศรีอยุธยา พระนเรศวรทรงพระพิโรธอย่างมาก ทรงมีพระบรมราชโองการให้ประหารชีวิตเหล่าแม่ทัพนายกองเหล่านั้นตามกฎมนเทียนบาน เนื่องจากปล่อยให้พระเจ้าแผ่นดินต้องตกอยู่ในอันตรายเพียงลำพัง ในคืนก่อนวันประหาร สมเด็จพระพนรัตน์พระอาจารย์แห่งวัดป่าแก้ว ซึ่งเป็นที่เคารพสูงสุดของพระนเรศวร ได้เสด็จเข้าเฝ้าเพื่อทูลขอชีวิตขุนนางเหล่านั้น ท่านมิได้ทูลขอตรงๆนะครับ แต่ท่านทรงใช้กุศโลบายเปรียบเทียบว่า ชัยชนะครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าครั้งใดๆ เพราะพระองค์ทรงเอาชนะข้าศึกได้ด้วยพระองค์เอง เหมือนดั่งพระพุทธเจ้าที่ทรงเอาชนะเหล่ามารโดยลำพังใต้ต้นโพ หากมีกองทัพล้อมรอบ ความยิ่งใหญ่นี้ก็จะไม่ถูกจารึกไว้ในโลก ด้วยเหตุนี้เอง สมเด็จพระพนรัตน์จึงขอให้พระนเรศวรทรงงดโทษประหาร แล้วเปลี่ยนเป็นการสร้างอนุสรณ์สถานแห่งชัยชนะแทน พระนเรศวรทรงเห็นชอบด้วย จึงทรงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่ขึ้น ณ วัดป่าแก้ว เพื่อประกาศชัยชนะอันยิ่งใหญ่ และเป็นอนุสรณ์สถานให้แก่เหล่าทหารที่รอดชีวิตมาได้ เจดีย์องค์นี้แหละครับ ที่มีชื่อว่าพระเจดีย์ชัยมงคล และนั่นคือที่มาที่ทำให้คนทั่วไปพากันเรียกชื่อวัดนี้ใหม่ว่า วัดใหญ่ชัยมงคล เจดีย์ที่สูงเด่นเป็นสง่าที่สุดในกรุงศรีอยุธยา เพื่อข่มขวัญศัตรู และเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพนั่นเองครับ
หลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงพระราชทานอภัยโทษแก่เหล่าแม่ทัพนายกองตามคำทูลขอของสมเด็จพระพนรัตน์แล้ว พระองค์ทรงมีพระราชดำริที่จะสร้างอนุสรณ์สถานเพื่อประกาศชัยชนะ และเพื่อเป็นสิริมงคลแก่อาณาจักร จึงเป็นที่มาของการก่อสร้างพระเจดีย์ชัยมงคล หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า พระเจดีย์องค์ใหญ่ครับ ลองจินตนาการถึงบรรยากาศในยุคนั้นนะครับ ทั่วกรุงศรีอยุธยาเต็มไปด้วยการเฉลิมฉลอง แต่ที่วัดใหญ่ชัยมงคล กลับเต็มไปด้วยเสียงการก่อสร้างที่ขมักเขม้น ช่างฝีมือที่ดีที่สุดจากทั่วราชอาณาจักร ถูกเกณฑ์มาเพื่อสร้างเจดีย์องค์นี้ ให้มีความสูงใหญ่และสง่างามที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้มองเห็นได้จากระยะไกล เป็นการข่มขวัญข้าศึกที่อาจจะรุกล้ำเข้ามา และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเด็ดเดี่ยวของพระนเรศวร รูปแบบของเจดีย์เป็นทรงระฆังคว่ำขนาดมหึมา ตั้งอยู่บนฐานแปดเหลี่ยมที่มีความกว้างขวางมาก ความพิเศษคือการใช้โครงสร้างอิฐที่มั่นคงและดินเผาที่เผามาอย่างดี เจดีย์องค์นี้มีความสูงจากพื้นดินถึงยอดรวมแล้วกว่า หกสิบ เมตร หรือเทียบเท่าตึก ยี่สิบ ชั้นในปัจจุบัน ซึ่งนับว่าสูงที่สุดในพระนครสมัยนั้น ตัวเจดีย์ถูกประดับตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นที่ประณีตงดงาม ตามแบบศิลปะอยุธยาตอนกลาง ในระหว่างการก่อสร้าง พระนเรศวรและพระเอกาทศรสมักจะเสด็จมาทอดพระเนตรความคืบหน้าด้วยพระองค์เองเสมอ วัดใหญ่ชัยมงคลจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่วัดป่าที่เงียบสงบอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์และสัญลักษณ์ของเอกราช ภายในฐานเจดีย์ยังมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย พร้อมทั้งสร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ไว้ด้านหน้าเจดีย์เพื่อให้เป็นที่สักการะแก่เหล่าทหารและประชาชนที่มากราบไหว้ระลึกถึงวีรกรรมยุทธหัตถี ชัยชนะครั้งนั้นไม่ได้เพียงแต่รักษาแผ่นดินไว้ได้ แต่ได้สร้างอนุสรณ์สถานทางสถาปัตยกรรมที่ยืนยงมากว่า สี่ร้อย ปีมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
นอกจากพระเจดีย์ชัยมงคลที่สูงตระหง่านแล้ว อีกหนึ่งจุดที่เปี่ยมไปด้วยความศรัทธาและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ไม่แพ้กัน ก็คือ วิหารพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของวัดครับ พระพุทธไสยาสน์องค์นี้ถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเช่นกัน เพื่อเป็นที่สักการะบูชาและปฏิบัติพระราชกุศล พระพุทธรูปองค์นี้มีความยาวถึง ยี่สิบห้า เมตร โครงสร้างภายในก่ออิฐถือปูน และฉาบด้วยปูนปั้นอย่างประณีต แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ พุทธลักษณะครับ พระพักตร์ของท่านเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและสงบเย็น ซึ่งเป็นการตัดกันอย่างน่าสนใจกับความดุดันของประวัติศาสตร์การทำศึกสงครามในยุคนั้น ความลับทางสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจของวิหารหลังนี้คือ ในอดีต วิหารพระนอนมีหลังคาคลุมมิดชิด และมีการเจาะช่องหน้าต่าง เพื่อให้แสงแดดส่องกระทบกับพระพักตร์ขององค์พระนอนในเวลาที่เหมาะสม ทำให้เกิดความรู้สึกราวกับองค์พระมีชีวิต และมีรัศมีเปล่งออกมา ปัจจุบันแม้หลังคาจะพังทลายไปตามกาลเวลา เหลือเพียงเสาและกำแพงบางส่วน แต่การที่องค์พระประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง ท่ามกลางแดดและฝน กลับยิ่งทำให้ดูขลังและทรงพลังมากขึ้น อีกหนึ่งจุดที่คนมักจะมองข้ามคือ กำแพงแก้วที่ล้อมรอบมหาเจดีย์ครับ กำแพงนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่ถูกออกแบบมาให้เป็นระเบียงคด ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยจำนวนมาก เรียงรายล้อมรอบพระเจดีย์ใหญ่เอาไว้ เปรียบเสมือนกองทัพพระธรรม ที่ปกป้องคุ้มครองสัญลักษณ์แห่งชัยชนะครับ หากท่านเดินสำรวจให้ดี จะพบว่าอิฐทุกก้อนที่ใช้สร้างวัดใน part นี้ มีขนาดใหญ่และแข็งแกร่งกว่าอิฐในสมัยอื่น ซึ่งสะท้อนถึงเทคนิคการก่อสร้างชั้นสูง และความตั้งใจที่จะให้วัดแห่งนี้ มั่นคงชั่วนิรันดร์เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแด่เหล่าทหารกล้า ที่สละชีพเพื่อแผ่นดินอยุธยาครับ
จากจุดสูงสุดของความรุ่งโรจน์ เรากำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่บีบคั้นหัวใจที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เมื่อกรุงศรีอยุธยาเผชิญกับมหาสงครามครั้งสุดท้ายกับกองทัพพม่า วัดใหญ่ชัยมงคล ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกนอกเกาะเมือง ได้กลายเป็นหนึ่งในชัยภูมิสำคัญ ที่กองทัพพม่าใช้เป็นที่ตั้งค่ายและฐานปืนใหญ่ เพื่อระดมยิงเข้าสู่ตัวพระนคร ในช่วงเวลานั้น วัดที่เคยเป็นศูนย์กลางแห่งวิปัสสนา และสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ กลับต้องมาคละคลุ้งไปด้วยควันปืน และเสียงโห่ร้องของสงคราม พระเจดีย์ชัยมงคลที่เคยสูงเด่นเป็นสง่า กลับกลายเป็นจุดสังเกตการณ์ของศัตรู เมื่อกรุงศรีอยุธยาพ่ายแพ้และถูกเผาทำลาย วัดใหญ่ชัยมงคลก็หนีไม่พ้นชะตากรรมนั้นครับ พระอุโบสถถูกไฟไหม้ หลังคาวิหารพระนอนพังทลายลงมา พระพุทธรูปถูกกระเทาะเอาทองคำที่หุ้มไว้ออกไป เหลือเพียงองค์อิฐและปูนปั้นที่ชำรุดทรุดโทรม
หลังจากปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ วัดใหญ่ชัยมงคลถูกทิ้งร้างไปนานนับร้อยปีครับ จากวัดหลวงที่มีสมเด็จพระสังฆราชประทับอยู่ กลายเป็นวัดร้างที่ถูกเถาวัลย์และต้นไม้ใหญ่ปกคลุม เจดีย์องค์มหึมาที่เคยเป็นที่ภาคภูมิใจของชาวอยุธยา กลับกลายเป็นซากปรักหักพังท่ามกลางป่ารกชัฏ ชาวบ้านในยุคหลังเล่าต่อๆกันมาว่า บรรยากาศของวัดในช่วงที่ทิ้งร้างนั้น ขลังและน่าเกรงขามมาก มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับดวงวิญญาณของเหล่าทหารกล้า ที่ยังคงวนเวียนปกป้องสถานที่แห่งนี้ แต่ในความมืดมนนั้นเอง ความมั่นคงของโครงสร้างที่ช่างสมัยพระนเรศวรได้สร้างไว้ กลับแสดงอิทธิฤทธิ์ เพราะแม้จะผ่านไปหลายร้อยปี โดยไม่มีการบูรณะ แต่พระเจดีย์ชัยมงคลก็ยังคงยืนหยัด ไม่พังทลายลงมาตามกาลเวลา เหมือนรอคอยวันที่แสงแห่งศรัทธา จะกลับมาส่องสว่างอีกครั้งในอนาคตครับ หลังจากที่ถูกทิ้งให้เงียบเหงาท่ามกลางป่ารกมานานนับร้อยปี จนกระทั่งเข้าสู่สมัยรัตนโกสินทร์ ความสำคัญของวัดใหญ่ชัยมงคล เริ่มกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งครับ โดยเฉพาะในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาประวัติศาสตร์ และโบราณคดีเป็นอย่างมาก ในยุคนั้นเริ่มมีการเสด็จประพาสต้นและสำรวจโบราณสถานในอยุธยา พระองค์ทรงมีพระราชวินิจฉัยถึงความสำคัญของมหาเจดีย์องค์นี้ว่า เป็นอนุสรณ์สถานแห่งชัยชนะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จริงตามพงศาวดาร ความพยายามในการถากถางป่า และการสำรวจโครงสร้างจึงเริ่มขึ้นอย่างจริงจัง ต่อมาในช่วงราวปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญ เมื่อมีกลุ่มพระสงฆ์และผู้มีจิตศรัทธานำโดยหลวงพ่อฉลองเขมาจารี ได้เข้ามาพำนักและเริ่มบูรณะวัดใหญ่ชัยมงคล จากการเป็นวัดร้างให้กลับกลายเป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาอีกครั้ง ท่านได้ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันขุดแต่งซากปรักหักพัง ขนย้ายเถาวัลย์ที่ปกคลุมองค์เจดีย์และพระนอนออก ภาพที่น่าประทับใจในยุคนั้นคือ ชาวบ้านตัวเล็กๆ ที่ช่วยกันลำเลียงอิฐและปูนขึ้นไปซ่อมแซมฐานพระเจดีย์ที่สูงเทียมฟ้า การบูรณะไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวครับ แต่เป็นการต่อลมหายใจให้กับประวัติศาสตร์ชาติไทย กรมศิลปากรเริ่มเข้ามามีบทบาทในการขุดค้นทางโบราณคดี ทำให้เราได้พบสิ่งของล้ำค่าที่ถูกฝังไว้ใต้ฐานเจดีย์ซึ่งยืนยันถึงความรุ่งเรืองในอดีต
การกลับมามีชีวิตของวัดใหญ่ชัยมงคลใน part นี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของสถาปัตยกรรม แต่คือการปลุกสปิริตของคนไทย ให้หันมาหวงแหนและภาคภูมิใจในรากเหง้าของตนเอง จากวัดที่เกือบจะหายไปจากแผนที่ กลับมาสว่างไสวด้วยแสงเทียน และเสียงสวดมนต์อีกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์ครับ
ใน part นี้เราจะมุดลึกลงไปใต้ดินครับ เพราะความยิ่งใหญ่ของวัดใหญ่ชัยมงคล ไม่ได้อยู่แค่ความสูงของเจดีย์เท่านั้น แต่ยังอยู่ที่หัวใจที่ถูกฝังอยู่ด้านล่างด้วย ในช่วงที่มีการบูรณะอย่างจริงจังโดยกรมศิลปากร นักโบราณคดีได้ทำการสำรวจบริเวณกรุ หรือห้องลับใจกลางองค์พระเจดีย์ชัยมงคล การเปิดกรุในครั้งนั้นเป็นการเปิดประตูสู่ความลับนับร้อยปีครับ ภายในกรุที่ปิดตายมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวร ทีมสำรวจได้ค้นพบสมบัติล้ำค่าทางพุทธศิลป์มากมาย สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือ พระพิมพ์ หรือพระเครื่องจำนวนมหาศาล ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพระเนื้อดินเผาที่มีศิลปะงดงามแบบอยุธยาตอนกลาง โดยเฉพาะพระขุนแผนที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ ซึ่งเชื่อกันว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเหล่าทหารกล้าในสมัยนั้น นอกจากพระเครื่องแล้วยังมีการพบเครื่องพุทธบูชาที่ทำจากโลหะมีค่า แผ่นทองคำจารึก และข้าวของเครื่องใช้ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและความศรัทธาของคนในยุคนั้น การค้นพบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของมูลค่าทางวัตถุนะครับ แต่มันคือจดหมายเหตุทางโบราณคดี ที่ยืนยันว่าวัดแห่งนี้คือจุดรวมจิตใจของคนทุกระดับชั้น ตั้งแต่กษัตริย์ แม่ทัพ ไปจนถึงไพร่ฟ้าหน้าใส นักโบราณคดียังพบร่องรอยของการออกแบบโครงสร้างภายในเจดีย์ที่น่าทึ่ง มีการใช้ระบบระบายอากาศ และการวางรากฐานที่ซับซ้อน เพื่อให้รับน้ำหนักอิฐนับล้านก้อนได้โดยไม่ทรุดตัว สิ่งเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นว่าบรรพบุรุษของเรามีความรู้ด้านวิศวกรรมที่ล้ำหน้ามาก ความลับจากใต้กรุนี้เองที่ทำให้วัดใหญ่ชัยมงคลไม่ได้เป็นเพียงซากอิฐที่ตายแล้ว แต่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตที่ยังคงเล่าเรื่องราวความรุ่งเรือง ความเจ็บปวด และความภาคภูมิใจของสยามประเทศ ผ่านวัตถุโบราณทุกชิ้นที่ถูกค้นพบครับ
เดินทางมาถึงบทสรุปสุดท้ายของเรื่องราววัดใหญ่ชัยมงคลกันแล้วครับ จากอดีตวัดป่าที่เงียบสงบ สู่สัญลักษณ์แห่งชัยชนะที่รุ่งโรจน์ ผ่านความพ่ายแพ้จนกลายเป็นวัดร้าง และกลับมาผงาดง่ามค้ำฟ้าอีกครั้งในปัจจุบัน วัดแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่มันคืออนุสรณ์สถานแห่งจิตวิญญาณที่ยังมีลมหายใจ ในวันนี้หากท่านได้มีโอกาสไปเยือนวัดใหญ่ชัยมงคล ท่านจะพบกับภาพที่ผสมผสานระหว่างอดีตและปัจจุบันอย่างลงตัว พระเจดีย์ชัยมงคลที่ผ่านแดดฝนมานานกว่า สี่ร้อย ปี ยังคงยืนเด่นเป็นสง่าต้อนรับผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก บันไดทางขึ้นที่ชันและแคบนำเราขึ้นไปสู่จุดที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพของกรุงเก่าได้รอบทิศทาง ราวกับจะย้ำเตือนถึงความพยายามและความลำบากของบรรพบุรุษที่แลกเลือดเนื้อเพื่อแผ่นดินนี้ เสียงสวดมนต์ที่ดังก้องจากวิหารพระนอน และกลิ่นธูปควันที่ลอยอบอวลจากแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มาห่มผ้าเหลืองให้องค์พระพุทธรูป คือเครื่องยืนยันว่าศรัทธาของคนไทยที่มีต่อที่นี่ไม่เคยจางหายไปเลย วัดใหญ่ชัยมงคลกลายเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ เป็นที่พึ่งทางใจ และเป็นสัญลักษณ์ของการลุกขึ้นสู้และชัยชนะในทุกยุคสมัย บทเรียนสำคัญที่เราได้จากประวัติศาสตร์ของวัดแห่งนี้ คือความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ความรุ่งเรืองอาจมีวันร่วงโรย แต่สิ่งที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์คือคุณงามความดีและความสามัคคี เหมือนที่สมเด็จพระพนรัตน์ได้เคยทูลเตือนสติพระนเรศวรให้เปลี่ยนความโกรธเป็นเมตตา เปลี่ยนการประหารเป็นการสร้างมรดกให้แผ่นดิน ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมอยากให้ทุกท่านได้ลองหลับตาและจินตนาการถึงภาพวัดใหญ่ชัยมงคลที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน มรดกชิ้นนี้จะยังคงอยู่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวความกล้าหาญของคนไทยสืบไป ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางผ่านการเวลามาด้วยกันในซีรีส์นี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ